อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิชฌาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิ ยามิ
สุราเมรยามัชฌปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัสสปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันต
สาธ
ิ สีเลนะโภคสัมปทาสีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
ุ สาธุ สา ธุ ธัมมจโลกาธิปติสัมปติกันตลิอคิวลังยสดา สันนิทาสตาปลสกาสาติกาเตเสตุธัมมังอนุกัมปิมังปะสัง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปมาทมานุยุชันติพลาทุเมธิโนจนติติ สิบแหลมสาวแหลมบ่เต้าแหลมใบเข้า สิบเล่าสาวเล่าบ่เต้าเล่าเดือนเกียง สิบเสียงสาวเสียงบ่เต้าเสียงแมงว่าง สิบจ้างสาวจ้างบ่เต้าจ้างเอราวัณ บางอย่างแค่คิดก็มีความสุข บางอย่างคิดแล้วสนุกก็คิดกันไป บางอย่างคิดแล้วตุก จงคิดไป บางอย่าง อ่าบ่ได้ขึ้นอยู่กับไผ อยู่ที่ใจเฮานั่นคิดไปเอง ขอ ไหว้สาพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูสุภัทรพรหมคุณเจ้าอาวาสวัดยวน ไหว้สาพระเจ้าพระสงฆ์องค์สามเณรทุกตนทุกองค์ และขอเจริญสุขสวัสดีจงมีแด่พ่อออกแม่ออกคณะศรัทธาทุกท่านที่มาได้ได้มาทำบุญตักบาตรในเจ้าวันนี้ ณ โอกาสวันนี้อาตมาภาพจะได้แสดงพระธรรมเทศนา พรรณนาพระธรรมคำสอนขององค์พระชินวรศาสดาองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อเป็นเครื่องอาภรณ์ ประดับสติปัญญาเพิ่มพูนกุศลบุญญาราศีศรัทธาความเชื่อประสาทะความเลื่อมใส อันจะนำมาซึ่งปัจจัยแห่งการประพฤติวัตรปฏิบัติ ฮือถูกฮือชอบตามทำนองคองธรรม จะเป็นบุญเกื้อกูลอุดหนุน อันเกิดจากธรรมสวนมัย จากการสดับรับฟังธรรมเตสนาของบรรดาปออกแม่ออกศรัทธา และประโยชน์หลายอย่างแก่ท่านทั้งหลายในวันนี้ ฉะนั้นขอให้ท่านทั้งหลายจงมีสมาธิความตั้งใจ ขันติความอดทนตั้งใจฟังต่อไป บรรดาเจ้าพุทธเฮาตั้งหลายต่างก็ฮู้ก็เข้าใจกันดีว่า หน้าที่ของชาวพุทธเฮานั่น คือการบำเพ็ญบุญกุศล อบรมขัดเกลาจิตใจไล่กิเลสตัณหา ประดุจเศษอาหารอันบูดเน่า ติดอยู่ในภาชนะถ้วยโถโอจาน จะต้องใจผงซักฟอกหรือสบู่มาชำระฉันใด จิตใจเศร้ามัวหมองนั่นก็ชำระด้วยศีลธรรม เป็นต้นว่า ฮือตานรักษาศีล เมตตาภาวนา สดับรับฟังพระธรรมเทศนา ซึ่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงบัญญัติไว้ฮือหมู่เฮาเจ้าพุทธได้ปฏิบัติสืบต่อกันมาจนถึงทุกวันนี้ ตั้งจะหันกันเป็นประจำเมื่อถึงวันพระวันศีล ปออกไม่ออกศรัทธาก็ปากันถือขันข้าวตอกดอกไม้ ปากันไปวัดทำบุญตักบาตร รักษาศีลห้าศีลแปด หรือถืออุโบสถศีลนอนวัดนอนวา คืนหนึ่งวันหนึ่ง เพื่อจะได้เพื่อฝึกกายวาจาใจ ให้ห่างไกลไร้กังวล อันติดอยู่ในหอเฮือน ให้นาป่าตั้งกามเขต ทรัพย์สมบัติเข้าของต่างๆเป็นชั่วครั้งชั่วคราว เพื่อให้จิตใจเฮานั้นปลอดโปร่ง มีอิสรภาพบ่ตกอยู่ในอำนาจของกิเลสตัณหามากเกินไป การมาวัดเฮาจะได้พบกับวิเวกสามประการอยู่ด้วยกัน ประการที่หนึ่งก็คือกายวิเวก สงบกาย ประการที่สองจิตวิเวกก็คือสงบจิต และประการที่สามอุปธิวิเวก สงบกิเลส เมื่อกายวาจาใจสงบดีแล้ว จิตใจเฮานั่นก็จะเยือกเย็น ความทุกข์ความเร่าร้อน อึดอั้นตันใจ ความสับสนวุ่นวาย ก็จะบรรเทาคลายหายลงไปได้ สมกับกำที่เปิ้นว่า ไข่เย็นให้อาบน้ำวังหิน ก็คือไปอาบน้ำฟังธรรมถือศีลในวัดนั่นเอง การที่หมู่เฮาเจ้าพุทธได้ปฏิบัติกันแบบนี้เปิ้นเรียกว่าเป็นผู้มีสติบ่ประมาท บ่อยู่ได้ตายเปล่า หรือแก่เพราะกินข้าวเฒ่าเพราะปีเดือนวัน ความประมาท เปิ้นก็จัดไว้อยู่สามประการด้วยกัน ประการที่หนึ่งก็คือประมาทในวัย ความเข้าใจหลงผิดว่า มาเดี๋ยวนี้ขณะนี้ตัวเฮาเนี่ย อายุยังหนุ่มยังน้อยอยู่ อยู่ไปแถมเมิน บ่ต้องเข้าวัดถือศีลภาวนาก็ได้ ยังบ่ตายง่ายเตื้อ เฮานี่ยังอยู่แถมเมินอยู่ เลยให้ตัวเฮานั่นหลงเพลิดเพลินในกามคุณ ก็คือมีรูป เสียง กลิ่น รส สัมผัส บ่คิดสร้างบุญสร้างกุศล บ่หีบสร้างคุณงามความดี บ่สร้างที่เปิ้งของตัวเก่า รอถึงแก่เฒ่า บ่ฮื้อตานรักษาศีลขาดปัญญาพิจารณาถึงอัตภาพและสังขาร ที่จะต้องร่วงโรยทรุดโทรมไปตามกาลเวลานาที พอหู้ตัว ต่างผิดต่างถูกได้ เมื่อความตายนั่นการเข้ามาถึงแล้ว ในลักษณะที่ว่า เพื่อหู้ปอวาย เพื่ออายปอเท่า ผลที่สุดก็ตายไปโดยบ่ได้ประกอบประกอบกรรมดีไว้ <coughs> คือคน หรือมนุษย์ในโลกจะลึกนึกถึงได้ตลอดจนถึงลูกหลาน บ่มีที่พึ่งพาอาศัยในปรโลกไปหน้า บางคนนั่น เมื่อมั่งมีสีสุข อยู่สุขสบาย บ่ได้นึกถึงพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าก็มี แม่นบังเอิญจะพบปะจะยกมือไหว้ ก็ยากที่จะ ทำ แต่ว่าตรงกันข้ามนั่น คนพวกนี้ กลับไปไหว้คฤหัสถ์หรือเจ้าบ้าน ที่มีฐานะยศถาบรรดาศักดิ์ที่สูงกว่า อย่างเขาจะหันในปัจจุบันนี้หลายๆที่หลายๆต่าง ทั้งๆที่ว่า พระสงฆ์นั่นเป็นรัตนะหนึ่งในสาม และเป็นที่พึ่งตั้งใจของปอออกแม่ออกศรัทธา ก็เพราะว่าคนพวกนั้น มีมานะทิฏฐิปิดบังตัวเก่า คนส่วนมากจะนึกถึงคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ เกิดได้ เมื่อตายจากวิญญาณออกจากร่าง คนนี้ จึงมีคนมาสอนว่าอรหังแต่พระอรหันต์ช่วยขึ้นสวรรค์บ่ได้แน่ๆ เพราะจะได้เพราะมันสายเกินไปเสียแล้ว ประการที่สอง ประมาทในรูป คือหลงไหลในรูปทรงองค์เอว ผิวพรรณวรรณะ ว่างดงามคนนั่นชมคนนี้อวด รู้สึก มีความสุข สุขกายสุขใจ เหมือนตัวจะลอยขึ้นฟ้า เหมือนจะบ่แก่บ่เฒ่าผิวพรรณเหี่ยวย่อนไปตามกาลเวลา เหมือนดอกไม้เต็งเต็งตูมเวลาเจ้าเหี่ยวเฉา ยามกลางวัน และร่วงโรย ตามเวลาค่ำ รูปเป็นเพียงสภาวะธรรม มีอันต้องแปรปรวน อย่าหลงลืมสติว่าอยู่จีรังยั่งยืน อย่าหลงลืมว่ากฎของอนิจจัง และประการที่สามก็คือ ประมาทในทรัพย์ หลงในทรัพย์สมบัติให้นาป่าต้างกามเขต บ่ต้องทำการทำงานนั่งกินนอนกิน มีเงินมีทองใจ คนนับหน้าถือตา หลงเพลิดเพลินมัวเมาในความมั่งมีสีสุข จนลืมทุกสิ่งทุกอย่าง บุญก็บ่ทำ กรรมดีก็บ่สร้าง มีความหันแก่ตัว จิตใจคับแคบ มีกิเลสตัณหาความตระหนี่เข้าครอบงำ ใจทรัพย์สมบัติไปในทางที่ไร้ประโยชน์ ฮือโทษตุกแก่ตัวเก่า เช่น ใจทรัพย์ไปจ้างวานฆ่าคนอื่นพ่อง กล้าขายลงทุนสิ่งที่ผิดกฎหมายพ่อง ใจทรัพย์สมบัติโดยขาดเหตุผล ขาดสติปัญญา จะนำปาความเดือดร้อนนั่น ความหายนะมาสู่ตัวเก่าเนื้อปอกแมวสถา ดังที่เฮาได้ยินได้ฟังข่าวกันเป็นประจำ สมกับพุทธภาษิต ที่ องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสไว้บทหนึ่งว่า หะนันติโภคาทุมเมทัง แปลความว่าโภคทรัพย์ย่อมฆ่าคนมีปัญญาสามดังนี้ อาแทนที่เขาเหล่านั้น เกิดมาพบกับกองเงินกองทอง มีความสุขสบาย จะชุกคิดสักน้อยว่า พ่อเป็น ปุพเพกตะปุญญาตาในจาติก่อนของเฮา ที่ได้เกิด มาสร้างคุณงามความดีสร้างบุญสร้างกุศลไว้มาก จึงเกิดมาในจาตินี้ จึงมีทรัพย์ร่ำรวยล้นฟ้าอยู่สุขสบาย แต่ว่ากลับกลายเป็นทาสของความตระหนี่ รับใจกิเลสและความตัณหาความงมงาย คนชนิดนี้ถึงมีชีวิตอยู่ แต่บ่ประกอบคุณธรรมบำเพ็ญตนในทางที่ดีที่ชอบแล้ว ก็เหมือนเป็นคนตายทั้งเป็น สมกับพุทธพจน์ เปิ่นรับรองไว้บทหนึ่งว่า เยปมัตตายะถามาตา แปลความได้ว่า ผู้ประมาทเหมือนคนตายแล้ว ความประมาทมัวเมาเปิ้นก็จัดไว้สามประเภทด้วยกัน ประเภทที่หนึ่งก็คือมัวเมาในวัย ประเภทที่สอง ก็คือมัวเมาในความบ่มีโลกหลงรูป ประเภทที่สามมัวเมาในทรัพย์สมบัติ ทั้งหมดนี้เป็นตั้งแห่งความเสื่อมเนื้อปออกไม่ออกศรัทธาทั้งหลาย ดังที่เปิ้น เขียนไว้ หน้าฟังหน้าขันว่า เมาเบอร์ ใจเศร้า เมาเหล้าเพิ่มตุก เมาสนุกเพิ่มจน เมาตัวตนลืมตาย เมาเพศยิงใจลืมไว้ เมาเล่นไพ่ลืมนอน เมาบังออนใจเซาะ แต่ว่าถ้าเมาอ้อๆนี่จะลืมมดลืมเสี่ยงลืมตึงลูกตึงหลานเนื้อปออกเมาศรัทธาทั้งหลาย ฉะนั้น จงอย่าดำเนินชีวิตด้วยความประมาท หลงรูปเสียงกลิ่นรสต่างๆ สิ่งเย้ายวนกวนใจสนุกเพลิดเพลินเกินพอดี เมื่ออดทนข่มใจได้ ย่อมจะพบแต่ความสุขความเจริญความสงบได้ พอสมแก่อัตภาพ แม้แต่พระ องคุริมานซึ่งเคยเป็นถึงมหาโจรฆ่าคนเป็นจำนวนมาก ภายหลังท่านก็นึกความผิดชอบชั่วดี ได้กลับกายตัวเป็นคนดี ออกบวชจนสำเร็จพระอรหันต์ จนเป็นตัวอย่างคนดีของโลก พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้ว่า ผู้ทำโลกให้สว่างเหมือนพระจันทร์พ้นจากเมฆหมอกฉะนั้น บุคคล ชนกลุ่มไหนก็ตามลืมนึกถึงสัจธรรม อนิจจังทุกขังอนัตตาหลงมัวเมาในวัยในทรัพย์อยู่ก็เหมือนถูกเมฆหมอกปิดบังเช่นเดียวกัน ความคิดหันแบบนี้ ย่าเฮือมนุษย์คนเฮา ตระหนี่ที่เหนียว บ่เหลียวแลผู้อื่น ต่างพระเปิ่นห้องว่า ราคะมัจฉริยะ ความตนีทรัพย์สินเงินทองของใจเป็นมลทิน ทำให้ คนเฮานั่นมีจิตใจคับแคบขาดเมตตากรุณาเอื้อเฟื้อเพื่อแผ่ บ่สงสารเห็นใจความทุกข์ความยากความลำบากของคนอื่น จึงบ่เป็นที่ฮักและนิยมนับถือของไผ แทนที่ว่าเขา จะมีความสุขกายสบายใจเพราะมีทรัพย์ กลับมาตุกเป็นทวีคูณเพิ่มเท่าตัว เพราะคอยระวังทรัพย์สินเงินทองตัวเก่ากลัว วินาศสาบสูญ แต่บางรายชีวิตวำวายตายเพราะทรัพย์สินเงินทองก็มี ทรัพย์สินเงินทองเป็นของแลกเปลี่ยน ให้ความสุขสบาย ถ้าใจถูกลักถูกเหตุถูกผล ใจในทางที่เป็นประโยชน์ มีเงินมีทองถ้าเก็บไว้บ่ได้บ่จ่ายบ่ใจ ก็บ่ต่างกับก้อนหินก้อนผา หาราหากาหาราคา บ่ได้ หาความสุขบ่ได้ผลที่สุดตายแล้วก็เอาที่ตัวไปบ่ได้แม้แต่สลึงเดียวบาทเดียว สมดังกับข่าวจรเมืองข่าวข่าวจ้อย บ้านเฮาบทหนึ่งว่ามีเงินทองไว้บ่จ้างใจสอย ถึงกองเต้าดอยไผบ่อวดอ้าง ให้เหลือคนจนทำงานกินจ้างยังดีกว่าคนขี้จิ อันนี้ก็คือคนตระหนี่ทีเหนียว แถมบทหนึ่งว่า อันทรัพย์สิ่งของเงินทองเติบเต้าตายบ่ปอกเต้าเตยไป บาปบุญสร้างไว้บ่หนีไปไหน จักตามเตยไปสู่โลกไปหน้า ฉะนั้นแล้วต่างแก้ตามหลักพุทธศาสนาหาธรรมะมาขัดเกลาชำระซักฟอกจิตใจให้สะอาดผ่องใส เกิดสติปัญญาหูตาสว่าง สะอาดสงบ มีฮือตานหรือจาคะเสียสละบริจาคเป็นตานเป็นต้นว่า เลี้ยงครอบเลี้ยงครัวปิตามารดาพ่อแม่บริวารวงศาคณาญาติพี่น้อง เสียภาษีอากรทำบุญสุนทานบริจาคสร้างวัดสร้างวา โรงพยาบาลอนุเคราะห์สงเคราะห์ ช่วยเหลือเกื้อกูลต่อกันและกันคนที่ตกทุกข์ได้ยากก็ดีอันนี้จักเป็นบ่อเกิดให้ได้รับความสุขบ่ว่าทั้งในภพนี้หรือภพหน้า บุญจริยานั่นจะเป็นเหมือนสบู่ซักฟอกจิตใจ ให้คลายเบาบางจากโลภะโทสะโมหะ อันเป็นมลทิน ศีลรักษากาย วาจาและใจให้เรียบร้อยดีงาม บ่สร้างทุกข์ก่อกรรมทำเวรให้แก่ตัวเก่าและคนอื่นให้ได้เดือดร้อน การรักษาศีลเป็นปัจจัยให้บังเกิดความสุข บ่ว่าทั้งในภพนี้และภพหน้า ทรัพย์สมบัติก็บ่ฝืดเฟือง สีเลนะนิพุติงยันติ ศีลนำให้ถึงพระนิพพาน เป็นเกินบันไดให้ไปบังเกิดบนสวรรค์ชั้นฟ้า ภาวนาอบรมจิตใจ ให้มีสมาธิเกิดปัญญาหูแจ้ง อันนี้เรียกว่าสมถะ หมายความว่าสงบจากนิวรณ์ห้า มีกามฉันทะเป็นต้น วิปัสสนาทำให้เกิดปัญญาพิจารณาในขันธ์ห้า ว่าตัวเฮาเนี่ยบ่มั่นบ่เที่ยง เกิดมาแล้วต้องแก่ ต้องเจ็บป่วยไข้และในที่สุดก็ต้องตายลงไป พิจารณาอย่างนี้ก็เพื่อให้เฮาทุกท่านนั่น ตัดกิเลสขัดเกลากิเลส เปรียบเสมือนมีสบู่อยู่สามก้อนด้วยกัน คือก้อนที่หนึ่งก็คือการฮื้อตานกำจัดซักฟอกกิเลสโลภะความโลภ ก้อนที่สองก็คือรักษาศีล กำจัดซักฟอกความโกรธอาฆาตพยาบาทจองเวร และก้อนที่สามภาวนา คือ กำจัดซักฟอกกิเลสตัวใหญ่ตัวน้อย อันเป็นมิจฉาทิฏฐิให้หมดสิ้นไป ความประมาทมัวเมา เขลางมงายก็จะบรรเทาลงไปได้ เฮานั่นก็จะพบแต่ความสุขสวัสดี ตามสมควรแก่ธรรมานุธรรมปฏิบัติ ดังจี้แจ้งแสดงมาในหัวข้อเรื่อง สบู่สามก้อน ก็เหมาะสมแก่กาลเวลา อาตมาภาพขออ้างเอาคุณพระศรีรัตนตรัยแก้วเจ้าทั้งสามประการ คือพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ จงดลบันดาลให้ปอออกไม่ออกศรัทธาทุกท่านที่มานี่ก็ดีที่บ่ได้มานี่ก็ดี พ้นจากโรคาพยาไข้เจ็บอันตรายต่างๆ และให้มีความสุขกายสุขใจ ปรารถนาสิ่งใดในตามที่ชอบประกอบด้วยธรรมแล้ว จงสมความมุ่งหมายทุกสิ่งทุกประการ ขอยุติด้วยเวลาก็บังคมสมเร็จเสร็จแล้วเต่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
ครับที่ท่านพ่อออกไม่ออกนะครับคณะศรัทธาได้สดับรับฟังพระธรรมเทศนานะครับที่ผ่านไปนะครับ ในหัวข้อเรื่องสบู่สามก้อน